อืม
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหายายสวยนะครับ ยายสวยให้เลขถูกบนล่างเลยนะครับ คุณผู้ชมก็คงจะได้ดูคลิปเนาะงวดที่แล้วให้ สองสองหนึ่ง แล้วก็ สามแปดแปดสาม นะครับคุณผู้ชมงวดนี้ยายสวยจะให้งวดที่สามเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับไปเข้าไปหายายสวยกันไปกันเลย แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ครับ
ครับผมอยู่ที่ไหนครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ดีแล้วนะครับ เอฟ ซี ทำพิธีแล้วเด้อ ครับรอรอพิมพ์คำว่ารอนะครับ เพราะว่าถ้าเพิ่นทำพิธีปุ๊บนี่เลขเพิ่นได้เร็วๆก็เลยบ่กล้ากระพริบตา
พริบตาบ่
กระพริบตาบ่ได้ครับ โอ้สองตัวนี้เห็นเลขเก่างามแต่
ถือเลขผัวเพิ่นว่าเก้าเก้าหนึ่ง
ฮะ บ่
อืม
อื
สิมาเบิ่น
ม
ส่วนมากออกสัญจรเนี่ยมันสิมาเบิ่นนะ
อันนี้งวดที่สามเนาะงวดที่สาม
ครับ
สิมาเบิ่นเก่าๆคือเพิ่นว่าล่ะบ่
ยายสวย งวดที่สาม
รอนะครับท่านผู้ชมรอนะนะครับ
เมื่อกี้ให้แปดสามสามแปด
หืม
เดี๋ยวก็รู้
สอง
เดี๋ยวก็ฮู้
เอ่อวิวิ เอ่อเอาเลขา
เลขา
ต้องเตรียมกระดาษ
โอ้อะเริ่มทำพิธีแล้วครับ
เออแต่
อืม
บังบ่ สั่งสองไม้ คุณยายเริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชม
ฮะ
อ่ะไป
เพชร
พี่บ
ไม่ได้
พี่ แม่แม่
แม่ เอาเขาไปให้เพิ่น
ขอคนอีกเด้อวันนี้สามตัวเด้อ
เออขอเพิ่นอ่ะ ขอเพิ่นอีกเด้อ อืมสาธุสาธุสาธุ
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวย้อนไปอ่าน เปิดฟ้าเลยวิ เดี๋ยวถามเรื่องก่อน
อืม
เริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชม
ไม่สวยนั่งสมาธิ
อืมกระพริบตาบ่ได้นำ <laughs> เพิ่นให้เร็วแรง ห้ามกระพริบตาเป็นอันขาด โอ้พี่น้องห้ามกระพริบตาห้ามไปไสเด้อจังหวัดกาญพี่น้องขอบคุณหลายครับ ยังหาเพชรโอ้ยนั่งดีๆนะเพชรเอ้ย โอ้ ถ้าได้แล้วฟ้าวซื้อเลยบ่ครับ ถ้าได้แล้วฟ้าวซื้อเลย งวดที่แล้วนั่งบ่ถึงสองนาทีพี่น้องได้แต่ว่างวดนี้
อืมงวดที่แล้วก็นั่งแบบนี้นะ
แม่น
อ๋อ
บ่ถึงสองนาทีเห็นเลขลอยมาเลย
นั่งสมาธิ อืม
งวดนี้เดี๋ยวถ้าดูกัน
งวดนี้ก็ไม่สวยก็มานั่งสมาธิขอตัวเลขจากศาลเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
ครับ
อันนี้คืองวดที่สามนะคะงวดที่สาม
จ้ะ งวดที่สามครับ
มาแล้วมาแล้วกระดาษกระดาษ
มาแล้วมาแล้ววิวิ
มาแล้วอ้อๆๆๆขอปากกาครับขอปากกาครับผม
วิวิเปิดเปิด เปิดปากกาปากกา
ปากกามาแล้ว
เปิดเลยเด้มือเรา
ซาวหาปากกาแล้วครับ อาๆใส่มือให้เพิ่นนะใส่มือให้เพิ่นขอปากกาแล้ว
เปิด เปิด
เดี๋ยววินาทีนี้นะ
อาๆๆๆหือ
ศูนย์เก้า
หือ ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่
ศูนย์
หนึ่งเก้าสี่
สี่
เก้าหนึ่ง
คนหัวลุกเลย
เก้าสี่
ลูกเลย
ผู้ยืนปากกา
อ่ะ ศูนย์เก้า
นั่นคือแอดวาแล้ว
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่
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 ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่นะ
อื
อืม
ม
บทสนใจอาจารย์เลย
เดี๋ยวรอรอรอสรุปอีกที่หนึ่งนะครับ
เลขลอยมา
งวดนี้เลขงามครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวรอสรุปอีกที่หนึ่งเด้อ
นะครับ ผิดจากงวดที่แล้ว
งวดที่สามนี่นี่ครับ
อ่ะ ไปแล้ว ไปแล้วบอกครับ
ได้แล้วบ่ หลับตาเขียนจะได้จึงเขียนถูกเนาะ
เรียงแถวระยะงามพอ
เรียงได้อย่างงามพร้อม
หลับตาเขียน
ศูนย์เก้าแล้ว
หลับตาเขียน
ครับ
ก็หนึ่งเก้าสี่นะครับใครคลิปแล้วคือไลค์กดแชร์นะครับ
หลับตาเขียนนะครับเอาคุณต้องผัวเพิ่นว่าเข้าอีกแล้วงวดนี้ก็ได้
เขาอีก ฮะ เอาหยัง
อยู่จะบอกครับออกไปแล้วบ่ปู
เอาที่ เอากระดาษเพิ่นเข้าไปให้เพิ่นไกลๆแหน่
วิวิ
ได้ครับ
วิเอากระดาษไปวางไกลๆแล้วนะมันจะได้ถ่าย
กระดาษไกลๆแล้วเนี่ย
เอาไว้ต่อหน้าเราข้างๆเราเอาไว้ท่านี่ล่ะ
เออ โอเค นั่นแหละ อ่ะ นี่เด้อเอา
นี่หยัง
ไม่ยัง
แม่นหยังนี่ เป็นจั่งใดตัวนี้ครับ
ฟาดในหลางเรากินน้ำใส่
กินน้ำ
กินน้ำ
จอกแบบทันสมัยแห้งนะ
อืม
ว่าธรรมดา
ใช้เวลาในการขอไม่นานนะครับผมแป๊บเดียวในการสื่อ
แป๊บเดียว
เอ้ย
เป็นยังไงยายสวย
เฮ้ย
ผู้ผู้ผู้ใดมาเนาะยายสวย
หือ ผู้ใดมาบนหนึ่ง
ไม่ขาว
แม่ขาว
แม่ขาว
ขาว
เนี่ย
ไปเอิ้น
อืม
อืม
อืมแม่ค้าไปเอิ้นอยู่พู้น
เออ
ขี่รถไป
ตกใจเบิดเนาะ
โอ้ แม่ขาวบ่ไปเอิ้น
ไอ้ที่เอิ้นเมื่อเช้านั่นบอก
แม่น
ที่เอิ้นมื้อเช้านี่
แม่น
เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นเห็นหยังวะ
เอิ้นให้ลงมา
อืม
มีคนมา
อืม
มาลักไอ้หยังอยู่เรือนเพิ่นว่า
อืม
อืม
คนมาหลายผม
บ่าวสากสิมาก่อนหมู่
ผมมาก่อนหมู่
มาหลาย <laughs> คนมาหลายบ่
สิมาลาของ
เขามาไขเฮือนเพิ่นแต่ที่แรกเลย
โอ้ คนมาหลาย คนมาหลายฮะ
เนาะ
ที่ขี่รถไปปังกูนั่น
แม่น
ยายขาอ่าอิหยังก็
อืม
ยายขาว
ยายขาว
อืม
สิปูขาวหรือยายขาว
ยายขาว
ยายขาว
ยายขาวมาบอก
ให้เอิ้นให้กลับบ้าน
เอิ้นให้กลับ
มีคนสิมาลัก
อืม
มีคน
ของว่าติ
มีคนมาลักของอยู่เฮือนเต็มเพิ่นว่า
โอ้ย
เออ
อืม
ผมมานั่งเล่นซื่อๆเด้อยายเด้อ
มีมีแต่ซุม YouTube เหรอมานั่น
มา มานั่งเล่น มานั่งเล่น มานั่งขอเลข
โอ้ยเนาะ
ขอเลข
<chuckles> มานั่งท่าขอเลข <laughs>
อันอันผู้เพิ่นเขียนเลขให้นี่แม่นผู้ใด
อืออันนี้ปู่
ปู
ผู้ขาวบ่
ปู่
แม่น
เพิ่นมาว่าหยังกับยายเนี่ยบ่
ปู่ขาวกับยายขาว
เพิ่นว่าอยู่
ว่าจังไดเนี่ยครับ
เพิ่นว่าฮู้มึงรู้จักบ่เพิ่นว่าเมื่อคืนนี่กูไป
เออ
อืม
ไต่มึงให้มึงรู้มึงสำนึกบ่เพิ่นว่า
เดี๋ยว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 
เออสำนึกแล้วแหละ
ให้ให้รถแล่นผ่านก่อน
ยายเดี๋ยวจะพาเว้าเดี๋ยวให้รถผ่านก่อน
ตั้งสมาธิแล้วมาไต่สองโตให้เฮาให้เฮา
อืม
สะดุ้งบ่สะดุ้ง
ครับ
เฮ็ดดีแล้วลูกทำต่อไปเพิ่นว่า
อ๋อ
จักหน่อยก็สิมีเองแล้วว่ะ
อืม
เฮ็ดดีแล้ว
แม่น
ปูขาวบอกมาสะกิดมื้อคืน
แม่นเพิ่นว่าอั่นเฮ็ดดีแล้ว
อืม
เฮ็ดดีแล้วเฮ็ดต่อไป
ให้เฮ็ดไปตามนี้
อืม ให้เฮ็ดแบบนี้คือเก่า
เพิ่น
ให้เฮ็ดคือเก่าแบบนี้
แม่น
อ๋อ
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวก็มีเอง
เฮ็ดถูกแล้วเพิ่นสิให้จักงวดอีกน้อนี่น้อ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีเอง
เรื่อยๆแต่ว่างวดจักงวดเขาบ่บอกดอก
เขาบ่บอก อ๋อ ครับ
บ่ได้บอก
แต่เพิ่นสิให้ไปเรื่อยๆแม่นบ่ครับ
ให้ไปเรื่อย
อ๋อครับผม
อ๋อครับ ๆ
ๆบัดเขาสิหยุดก็สิบ่ถูกเองซั้นเนาะ
อ๋อครับ <chuckles>
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
นี่เป็นงวดที่สามนี่เนาะ
ครับผม
งวดที่สามงวดนี้
งวดที่สาม
ครับ
แล้วอิหยัง
งวดที่สาม
อันหยัง
เก้า ส อ่า ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ครับกับ หนึ่ง
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าสี่ อ้าว เลขตัวเดียวกันเลยตั่วนี่กับตัวนั้น
ฮ้วย
เนาะ
มันคือสิเขียนเลขงามแท้ผู้
เออ
เออ
ใดเขียน
นั่นแล้ว
งามเนาะ
เจ้าบ่
หลับตาเขียนบ่หนึ่งนี่จะได้จั่งเขียนถูก
รับตาเขียนพร้อมได้ย่ายนะเจ้าคือเขียนถึง
เรียงได้อย่างงามพร้อม
เออเรียงบักอย่างงามเลยจั่งใดจั่งเรียงงามแท้วะ
เออ
หลับตาเขียนพร้อม
ฮ้วยมันแม่นอยู่บ่
แม่นครับ
ไปสิหูเดี๋ยว
แม่น
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิกลับไปเบิ่งเอ่อผมถ่ายเบิ่ง
เบิ่ง เบิ่งคลิปย้อนหลัง <chuckles>
เออเบิ่งคลิปย้อนหลังเบิ่ง
อืมแม่นบ่
ครับ
เพิ่นบ่บ่ว่าหยังอีกบ่เพิ่นเว้าในบ่ว่างวดนี้มาแท้
บ่บ่บ่เพิ่นบ่ว่าหยัง
เพิ่นบ่ว่าหยังแต่จับมือเขียนเลยแม่นบ่
อืม
เพิ่นเพิ่นดึงมือไป
ดึงมือเขียนเลย
อืม
เฮาว่าเฮาสินั่งพับเพียบดีๆแล้วก็ดึงไปเนาะ
อื
ครับ
มแต่ในส่วนตัวของยายยายสวยงวดนี้เลขสองตัวกับสามตัวนี่คุณยายมักตัวใดหลายที่สุดครับ
อืม
แม่นมันก็มักทั้งเบิดนั่นล่ะเพราะว่าเลขมันก็บ่หลายตัว
อืม
เดี๋ยวให้จับไขว้กันเอาเนาะ อาจสิเป็น
จับซอยกันเอาสามตัวนั่น
หนึ่งสี่ อ่า สี่เก้า หนึ่งเก้า
เก้ากับหกระวังนะครับมันกลับหัว
เออ เก้ากับหกอาจ
หนึ่งหกสี่
ครับ
ลงได้
ก็ได้เนาะ
อาจจะเป็นหนึ่งหกสี่หรือเปล่าสินะหรือว่า
นะครับ ครับ
แล้วแต่เขาสิกลับหัวเอา
ศูนย์หกจั่งซี้ ให้ระวังนะครับท่านผู้ชมเลขเก้ากับเลขหกนะครับกลับกันเอาเด้อนะครับผมแนวทาง
อื ม ครับ
เลขสอง
นะครับ
โอ้ยเว้ามาแล้วขนลุก
ตัวศูนย์เก้า
คน
โลดบ่ว่าเอ้า
ว่ามาแล้วคนลุก
เบิดแล้วบาดนี้ออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้วขนคิงลุกแล้ว
อันพูดโตแล้วออกเลย
เอา
มีปัญหา
นะครับ นะครับ
เอาแม่ไปบอกเพิ่นเนาะ
เป็นการมาขอตั้งแต่ต้นงวด
สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมนะครับแขนบ่คือขนคิง
นี่นะคะเป็นตัวเลขของยายสวยนะคะงวดที่
ขนคิงลุก
นะครับ
สามนะคะ
นะครับ
งวดที่สามเด้อ
นะครับผมงวดที่สามแน กันนะครับผู้ชมได้ศูนย์
ศาลเด้อค่ะ
ถ้าเราบอกว่าญาติบ่มีหม่องอยู่
เก้า ศูนย์เก้าหรือ
ครับ
เดี๋ยวแอดเบาที่สีผ้าเล่าไปอีก
ว่าศูนย์หกนะครับผมว่าหกกับเก้า กลับหัวกันเป็นเลขตัวเดียวกัน
ครับ
อืมให้เดี๋ยวมันออก
นะครับหรือว่าหนึ่งเก้าสี่หรือว่าหนึ่งหก
ที่ศาลเด้อ
โอ้สุดนี่บ่อึดดอกบ่องอยู่วัดเต็มอยู่
สี่ นะครับ
วัดเต็มอยู่พระบ่มีเนาะพระออก
ก็จับเอานะครับ
พระบ่มี
พรรษาแล้ว
นะครับผม
หน้าสมาธิ
อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ส่วนตัวเลขแคปไว้เลยเด้อแคป
ยางปู่ขาว
อืม
ไว้พี่น้องแคปไว้แคปไว้
เด้อ
ศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งเก้าสี่นะครับ ตัดเหรียญเอานะครับเอฟ
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่เด้อครับท่านผู้ชมนะครับแคป
ซี ตัดเหรียญเอาตัดเหรียญเอา
คือว่า
นะครับ
หน้าจอไว้เอา
คันเป็นเลขตัวนี้คือว่ามั่นใจเลยล่ะ
อืมมั่นใจเลย
เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝันได้กินข้าวสองคนเนาะ
ครับ
วันนี้ผู้หนึ่งกินข้าวสิบ่อิ่มจักเทื่อผู้หนึ่งน่ะเว้าแต่โทรศัพท์
ครับ
ศูนย์ไหลเอาตีนยันพังเลย
บ่
ใน
หงายท้อง
โทร
ฝันบ่
บึ้งๆเอออืมยันเท่านั้นล่ะ
อืม บ่
มันเว้าแต่โทรศัพท์คนกินข้าวว่ารบกวน
อือฮึเฮ้อเป็นจั่งใดถูกถีบอีหลีบ่ถูกถีบอีหลี <laughs> ถีบในฝันแต่ว่าถีบอีหลี
ครับก็ไอ้นี้ของคุณยายสวยนี่จะให้ตั้งแต่ต้นงวด
<laughs>
วันนี้วันที่สิบ
เก้า
เก้าเนาะ
แม่น
ก็คงจะได้ตามอีกนะครับ ก็น่าจะเป็นโค้งสุดท้าย
สุดท้าย
แม่น
ครับ
อืมเนาะนะครับเพราะว่าของยายสวยโค้ง
ฝัน
บ่ได้เกี่ยวกับเพิ่น
สุดท้าย
อืมเดี๋ยวไปมาตามอีกเทื่อ
อืม
อันนี้คือเลข
หนึ่งเนาะ
แม่น
เดี๋ยวจะมาตามอีก
นะครับ
ขาว
สุดท้ายก่อน
ครั้งหนึ่งนะครับ
นะคะปูขาว
ครับผม
ปูขาวจับมือเขียน
อืม
นั่งสมาธิ
บ่เลขเพื่อเขาให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ทันนะ
ครับครับครับ
อ่า ก็ท่านผู้ชม
ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ
อ่าแอด
งวดว่างหันเจ้าของ
เอฟซี
YouTube หลายๆช่องเนาะ
ก็ได้ลอตเตอรี่อยู่
เราก็ไปหลาย
ครับ
ๆที่
แต่มันได้มันได้
แต่ก็ยังอ่า
ใบเดียว
ครับ
ไม่มี
เอ
ตัวไหน้ที่แม่น
ย
ๆ เหมือนกับคุณยายสวยเด้อ
แต่เจ้าของซื้อบ่ได้นี่แหละ
งวดนี้เป็นจั่งใดน้องวดนี้พอ
อืม
เอ้ยงวดนี้ก็ว่าเออ
สิได้ป่นบ่
สิสิเข้าอีกได้เลขนี่ว่าเข้าแล้วเด้
ฮะ ว่าเขา
ว่าเขาแล้ว
คันว่า คันว่าฝันได้แล้วคือคือว่าบ่บ่มีสุดท้ายเด้
ครับ
อีหลี
อืม
อันนี้มันฝันได้แล้วนี่
ก็ก็เขาบ่ฮู้แหละแต่สุดท้ายก็เพื่อความมั่นใจก็ต้องมาตามยายอีกคือเก่า
ฝันได้แล้ว อืม
โอ้ยว่ามั่นใจอยู่แล้วล่ะ
มั่นใจอยู่แล้ว
มั่นใจแล้ว
เพราะว่าฝันได้ส่ำนี้เนาะมัน
มั่นใจ
อื
ครับ
สิอยู่ได้บ่
โอ
มฝันว่าได้กินข้าว
้
แม่น
แต่ว่าบ่ทันได้ได้ตัวเลขเด้สิเอาเลขนี้นี่แม่นบ่
แต่ว่าอั่นคิดไปเนาะเราอยากได้ได้อิหยังเขาเอิ้นอิหยังควายดอน
ครับ อยากได้ควายดอนมาตั้งอยู่นี่
กล้วยดอน
มาตั้งอยู่นี่
อ๋อ อยากได้ควายดอน มีแต่ช้างเนาะทางทางในน่ะเนาะ
มีแต่สร้าง
ครับบ่มีควายดอน
บ่วันนี้มัน
อ่ากับไก่
มันสิมีมันสิมีมันสิมีควายดอนฝังไว้นะ
อื
อืม
อ๋อ
ม
สิมีควายดอนฝังไว้
ควายเป็นๆนี่บ่มันตายบ่
มันตายก็เลยฝังบ่ให้เขากิน
อืม อ
อื
ม ครับ
ม
เพราะว่า
กล้วยแท้ตาย
อั่นควายแบบโบราณเนาะมัน
อืม
ครับ
ดอน
อืมก็เลยมาฝังไว้หม้องนี้
อืม
แม่น
ก็เลยอยากได้รูปมันมามาว่าง
แม่นนี่วางมันนี่ให้เขา
เออ ก็สิได้ฝากเอฟ
ครับ
ซี ได้หั่นนี่
อืม
ผู้ใดมีโชคมีลาภกับตัวเลขของยายสวย
เพราะว่าอยากได้ควายดอนเด้อหม้องนี้เนาะ
อืม อยากได้ควายดอน เพราะว่ายายสวยนี่
ครับ
พอขอเลขปุ๊บ ยายสวยจะไม่ซื้อ
ครับ
อืม
มันซื้อบ่ได้คันซื้อเลขมันสิไปทางอื่น
ซื้อบ่ได้
อ๋อเขาห้ามซื้อ
ซื้อเพราะ ถ้าคนให้เลขซื้อ
แม่น
อืม
นี่มันสิไปทางอื่น
แม่นมันสิเคลื่อน
ครับ มันสิเคลื่อน
อืมมันสิเคลื่อนเนาะ
มันสิเคลื่อนเป็นตัวใดล่ะบาดนี้
อืม
อืมบ่ฮู้แล้ว
งวดนี้จั่งใดก็ออกอะเนาะ
อ๋อ
มันมันสัญจรได้ยายยายเพราะ
หือ
รู้อยู่สัญจร
ว่า ฮู้แม่นบ่
ครับ
แม่น
อืม
รู้หมดเลขสัญจร
บอกบอกปู่แล้วนำไปเหยียบไว้นี่เด้อ
อืม
ว้ายเขาเหยียบไปแต่เมื่อคืนพุ่น
บอกปู่ขาวมา เหยียบไปได้ขึ้น
อืม
เหยียบไปแต่เมื่อคืน
อืม
อ๋อ
ครับ ครับ
มั่นใจแล้วตัวนี้แหละเพิ่นมั่นใจแล้ว
ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
อืม
ข้อยนั่งแต่เมื่อคืนพุ่น
นั่น
ครับ
อืม
นั่งฮอดสามทุ่มจนว่ามีมือมาไต่เต็มโตจะว่าบ่บ่กระดิกโต
อื
อืม
ม
นั่งจนว่าสิลุกบ่ได้มันแข็งโต
อืม
ครับ
มันแข็งเลยเด้โตข้อยดิ
อืม บ่
อืม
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 มันนั่งโดนหลายมันก็แข็งแต่ว่ามันบ่ซ่ามันแข็งซื่อ
อืม
ครับ
ๆแต่ว่าเราลุกมาได้แล้วโอ๊ยโตเบา
อื
อืม
ม
อืม
ครับ
บัดนี้ก็ไปเห็นผีหลอกมื้อเช้านี่ล่ะกอมันนั่นตกใจเบิด
อืม
เฮ็ด
ครับ
เลยเนาะ
เว้าคืออีหลีเนาะ
ฮ้วยอีหลีแหล้ว
อืม
บ่ได้ตั๋วเล่นๆได้นี่
พ่อแม่
บ่พอเจ้าของ
คันว่าผู้ใดมีเลขดีก็สิจับมา มารวมใส่ก็ได้
อื
อ้อ
แล้วแต่
จังใด
ม
ก็เจ้ามีเลขมักเลขอิหยังมาก็เอาตัวนี้ไปใส่นำก็ได้
ก็ถูก
ครับ
อืม
อืมมันเป็นจั่งซั้น
อืม งวดนี้จั่งใดกะ
งวดที่สามนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เนาะ
อืมงวดที่สามจั่งใดก็ต้องเข้า
งวด
ครับผม
จังใดก็ต้องเข้า
ที่สามต้องให้มันเข้า
จั่ง
จังใดก็ต้องถูก
เด้อ
จั่งใดก็ต้องเข้า จั่งใดก็ต้องถูกนะครับงวดที่สาม
อืมเพราะว่าผมไปหาหม่องที่มันเข้าบ่มีแล้วนะ
นะครับ
ปรารถนาเด้อเอฟ
ครับ
ซี เอ้ย
ครับผม
ครับ
ผู้ใดก็ตาม
ครับ
อืมให้นอนอยู่กองเงินกองทองไปทางใดก็โด่งดังสาธุ
ครับ ครับ
สาธุสาธุสาธุ
ครับผมครับผมในนามของช่อง YouTube นะครับ
ช่อง
ครับ
สี่หาช่องเนาะ
ทูถูกจักช่องบ่ฮู้จัก
ครับ
เอ่อกะขอบคุณยายสวย
ช่องซ้ำมันบอกช่องบ่ถูก
อืม
นะครับ ที่ได้มาทำพิธีให้
มันฮู้จักอันนั้นช่องใดนี่
ครับผม
นะครับ
นะเว้าก็บ่ถูก
ครับผมขอบคุณยายสวยอีก
ฮู้จักแต่
ขอบคุณครับอีกเทื่อหนึ่งครับผมขอบคุณ
ครับผมครับขอบคุณคร
จ้า
ครับ ขัอบคุณยายสวยนะครับ
บ
เอาไปบ่เลขนี่
เอาไปแล้วเนาะ
ครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ